เพื่อนๆครูก็มาเทอร์มินอลอีกเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเทอร์มินอลนะคะในตอนนี้ครูอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ วันนั้นครูดูรายการหัวท้ายตายก่อนนะคะเพื่อนๆหัวท้ายตายก่อนมีแจ็คชวนชื่นนะคะ เขาได้ โทรศัพท์ iPhone นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่ค่ะนี่ค่ะ หัวรายการหัวท้ายตายก่อนอันไหนนะ Air iPhone Air นี่ค่ะเพื่อนๆแจ็คชวนชื่นเขาได้ในรายการเขาดีใจมีแต่คนอยากได้ค่ะเพื่อนๆ iPhone นี่เป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับ นะครับ iPhone Air ราคาเท่าไหร่ครับนี่
19,900 บาทครับ ราคาเริ่มต้น 64 กิกครับ
19,000 ที่ โอ้เพื่อนๆนี่มาซื้อได้ของดีต้อง iPhone ด้วยค่ะ ลูกหลานครูใช้แต่ iPhone เนี่ยค่ะครูก็จะมาเอาสักเครื่องค่ะเพื่อนๆดีที่สุดในโลกคือ iPhone นะคะเพื่อนๆมีรุ่นไหนบ้างครับ
ครับเป็น iPad ก็จะมีนี้ครับรุ่น iPad Gen 8 นะครับ iPad mini แล้วก็จะเป็นตัว iPad Pro
iPad mini เท่าไหร่ครับ ตามป้าย
มี ราคาตามป้ายเลย
โอ้ยสวยสวยสวยเพื่อนๆโทรศัพท์ที่ดีที่สุดในโลกต้อง iPhone ของอเมริกานะคะเพื่อนๆพี่อุ้ยเนี่ยเคยไปเข้าแถวซื้ออันหัวเว่ยนะคะ ครูก็เลยว่าไปซื้อทำไม เพราะเขาเอาเปรียบประชาชนอยู่แล้วหัวเว่ย ปรากฏว่าหล่อนใช้ไม่ถึง2 เดือนหล่อนเลิกใช้หล่อนก็กลับมาซื้อ iPhone อีกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ iPhone เป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุดในโลกเพื่อนๆตอนนี้วัยรุ่นก็เข้ามาดูเห็นไหมคะ ของดีที่สุดในโลกสามารถใช้ บัตรเครดิตซื้อก็ได้นะลูกนะผ่อนเอาใช่ไหม
ครับผ่อนเอาได้ครับ
ผ่อนเอาได้ไหมคนขายบอกผ่อนเอา โทรศัพท์ที่ดีที่สุดในโลกต้อง iPhone นะเพื่อนๆ นะคะ นี่สุดยอดเลย iPhone นะคะ ลูกหลานครูเคยไปซื้อหัวเว่ยปรากฏว่าพากันไปเข้าแถวซื้ออย่างนี้แต่มันออกใหม่ๆปรากฏว่ากลับมาใช้ iPhone เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆสู้ iPhone ไม่ได้ค่ะนะคะ ตอนนี้ครูมาร้าน iPhone อยู่เทอร์มินอลนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหม วัยรุ่นเขาชอบใช้ iPhone ครูนันไม่รู้ครูนันเพิ่งจะใช้นี่แหละครูนันก็จะเอาสักเครื่องหนึ่งครูก็จะผ่อนเอานะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เพื่อนๆ ครูจะเอาอันนี้ไอโฟนอันนี้อันไหนถูกสุดลูกเลย เครื่องอยู่นี่อันไหนถูกสุด
ก็จะเป็นตัว Gen 8ครับ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่ลูกอันนี้
ก็0% 10 เดือน
0% 10 เดือนละ1,000เอง เฮ้ยคุณนั้นทำได้อยู่แล้วนี่ มันจะเอาเครื่องนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยแหละคุณน่าจะเอาเครื่องนี้แหละเพื่อนๆเอาไปทำ YouTube ได้ไหมลูกนี่ เอาไปทำ YouTube ก็ได้คนขายบอกค่ะ ครูเอาเครื่องนี้นะคะเพื่อนๆค่ะจองเครื่องนี้เลยค่ะ ใช้แต่ยี่ห้ออื่นมันมือครูชาหมดแล้วมันไม่ work ค่ะเพื่อนๆยี่ห้ออื่นไม่ดีเลยค่ะ มือชามันดูดในเท่าของอเมริกาเขาสุดยอดอยู่แล้วเขา อเมริกาเนี่ยเขาจะเป็นประเทศที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะคะเพื่อนๆเขาเป็นประชาธิปไตย 100% นะคะเขาไม่หลอกลวงประชาชนนะคะอเมริกาค่ะเพื่อน